สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี้อีสานครับ มื้อนี้ก็ขึ้นถึงภูอีกแล้วพี่น้องครับเนี่ย ขึ้นภูแลนคาคือเก่าครับแต่ว่าบ้านหยังก็บ่รู้พี่น้องเอ้ย ก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนหมักทุเรียนคือเก่าล่ะครับ ไทยอันอื่นไปพี่น้องบ่เบิ่งให้ผมไหมครับ เบิ่งแต่สวนทุเรียนผมก็นำหาแต่สวนทุเรียนชัยภูมิให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ แต่ว่ามันก็ใกล้สิเบิดแล้วเด้อพี่น้อง สวนทุเรียนผู้ใดรู้เนี่ยแถว แก้งคร้อแถวอำเภอเมืองแถว มุนี่ก็แนะนำผมได้เลยครับนี่ นี่ก็เป็นอีกสวนหนึ่งนะครับเพิ่นปลูกทุเรียนใกล้สิเป็นหน่วยแล้ว ปลูกได้สามปีสี่ปีก็มี ผมก็เริ่มปลูกไม้ก็มีครับนี่ ว่าคันผมไปย่างเบิ่งก็ค่อนข้างสิงามอยู่ครับบางต้นก็งาม บางต้นก็เริ่มปลูกไม้ครับ นี่เป็นทางเข้าสวนเราได้พี่น้องนี่ เขาสิออกแนวผสมผสานครับ ทั้งพี่ก็จะเป็นหมาก ฟักทองเป็นหมากมังกรเป็นพืชสวนต่างๆแหละครับผลหมากรากไม้ล่ะ แต่ว่าพี่น้องเบิ่งแต่ทุเรียนผมก็สิเลยถ่ายแต่ทุเรียนให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ เขามาต้นนี้ก็งามเราได้ครับต้นทุเรียนเนี่ย เราปลูกเป็นสวนผลไม้ผสมผสานได้พี่น้องหลายหลายครับพวก กล้วยก็มีครับแต่ว่าสายพันธุ์ใดบุพี่น้อง พวกครับเบิ่ง ทั้งนี้ก็เป็นทุเรียนหลายแล้วครับพวก อันที่จริงผมว่าสิบ่ย่างดูเด้ครับมื้อนี้ว่าสิถ่ายต้นเดียวมื้อนี้สวนเราใหญ่ไหมครับ สวนเราใหญ่เรางามก็เลยอยากถ่ายบรรยากาศสวนให้พี่น้องเบิ่งนำ เนี่ยครับบรรยากาศสวนเรา เป็นสวนเก่าสวนแก่ครับ ปลูกทุกอย่างทุกแนวตามหลายอย่างแล้วครับเนี่ยผมเบิ่งบ่ทันเบิดเนี่ย บ่ครับต้นทุเรียนนะพี่น้อง ต้นใหญ่บ่ครับต้นนี้ละรุ่นแรกๆเราอะ ปลูกสามสี่ปีเนี่ยพี่น้อง ก็สิเป็นสองฝั่งเด้อครับนี่ เขาจะปลูกกล้วยปลูกมะเขียบปลูกทุเรียนจังซี่แหละครับนี่ สวยงามครับสวนเราอ่ะ ดินก็โน้นดินแห่คือเก่าเด้อพี่น้องไง ผู้ใดปลูกทุเรียนต้องหาดินแห่ก่อนครับ บอกครับสวนเราอ่ะหลายหลายต้นเลยครับนี่สวนทุเรียนนี่ เขาสิเฮ็ดแนวผสมผสานพืชไร่ก็มีเลยครับ หมากนัดหรือว่าสับปะรดหรือว่าเป็นปลามันปลายางเนี่ยพี่น้อง ปลายางบ่แม่นของเราครับปลามันแม่นอยู่ นี่ครับพ่อเจ้าของเราแล้วพี่น้อง พ่อครับเบิ่งบรรยากาศสวนเราดูครับ แต่ว่าประเภทใดเนี่ยมีเบิดเลยพี่น้อง โอ้นี่ครับอันนี้คือที่ได้ปลูกสามไม้นะครับมันเป็นต้นคู พี่น้อง ที่เราก็สิเป็นลาดลาดเอียงเอียงนี่ครับ โอ้มีแต่ต้นงามๆครับพี่น้อง นี่เจ้าของเรากำลังเสียหญ้าอยู่ ไปทักทายเจ้าของเพิ่นก่อนพี่น้องครับ เอาหน้าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำซื้อจากหน่อยนะครับ
แนะนำชื่อว่าที่ผมผมดีเอาชื่อแท้หรือชื่อ
เอาซื้อแท้เลยคนค่อยรู้จัก
ชื่อแท้ก็คือ ชื่อชมพูพิลาอ่อนนามสกุล
ครับบ้านหยังครับ
บ้านไทยงมเกิดอยู่ไทยงม
บ้านท่าหินงม
นั่นแหละ
สวนนี่ในตำ
มามาได้แม่บ้านอยู่บ้านห้วยสายทอง
บ้านห้วยทรายทอง
ตำบลเกายาดี
ครับ
นั่นแหละ
อำเภอแก้งคร้อแม่นบ่ครับ
อำเภอแก้งคร้อ
จังหวัดชัยภูมิ
ผมก็เลยมา ปลูก ต้นไม้ผสมผสาน
โอ้นี่ครับเบิ่ง
เพราะว่าผมเป็นพ่อค้าพ่อค้าขายผลไม้น้ำนั่นแหละ
โอ้เป็นพ่อค้า โอ้เป็นพ่อค้าขายผลไม้มาก่อน
นั่นแหละ
เอาลุกขึ้นเว้ากันเนี่ยนะ
ตั้งแต่เป็นหนุ่มป่ะ
โอ้เอา
ก็เลยมีจิตใจฮักไอ้
โอ้
ผลไม้มาตั้งแต่ ตั้งแต่หนุ่มมาเลยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยมาเลยเรามักปลูกมักฝังมัก้
ครับ โอ
เฮ็ดทุกอย่างตั้งแต่ผมเฮ็ดอยู่หลายหม่อง
ครับ ครับ
สวนนะบ่เฉพาะหม่องนี้
ปลูกมาหลายอย่างแล้ววันเถาะ
นั่นแหละแล้วก็เปิดร้านขายพร้อม
โอ้ขายเองพร้อม
นั่นแหละแล้วก็ ไปหาแล่น นี่พร้อมเพราะว่าเอาสินค้าจากให้เขา
โอ้ ครับ
ลงไปขายพ่อแม่พี่น้องกิน
ครับ แล้วเป็นอย่างขึ้นได้มาจบอยู่ทุเรียนครับบัดนี้
คือมันแบบตลาดเขายังต้องการหลายนะ
ครับ
เพราะว่าระดับหมู่บ้านเขาระดับ จังหวัดเขานี่ก็ยัง ยังบ่พอ
ครับ
กับลูกค้าต่อไป
อืม
นั่นแหละแล้วก็ทุเรียนพื้นบ้านเขาเนี่ยรสชาติมันก็ดีนะ
ครับ รสชาติดีพร้อม
นั่นแหละถึงเขาเนี่ย
ทุเรียนถึงเขาภูแลนค้านี่เนาะ
นั่นแหละเพราะว่ามันมี
อืมนี่ครับ
ธาตุเหล็กแล้วก็มี หินหินธรรมชาตินี่แหละ
โอ
ที่มันเป็นด้านเหล็กที่ทุเรียนต้องการหลายที่สุด
้ คือจากปลูกปลูกเอาเลยแม่นบ่ครับนี่
ปลูกเอาเลย
โอ
ปลูกเอาเลย้
ปลูกเอาเลยก็ยังงามอาลาดเลยได้จากปีแล้วครับต้นนี้
กันนั่นแหละ ต้นนี้นี่ได้สามปีเต็มแล้ว
สามปีพี่น้องป้าสามปี
นั่นแหละสามปีเต็มหมดละเพราะว่าเอาต้นไผ่แนนมาปลูก
ครับเอาต้นใหญ่มาปลูกสิครับ
ต้นบ่ใหญ่ปานใดดอกต้นสามร้อย
ต้นละสามร้อยบาท
นั่นแหละ
เบื้องการปลูกของเราด้วยพี่น้อง สวนนี้สิเน้นเป็น
อินทรีย์
เป็นอินทรีย์บ่น่า
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวนั่นแหละ
ปลานี่ครับ เป็นเป็นดำๆนี่เนาะปุ๋ยอินทรีย์เนาะนั่นเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละมีแต่เม็ดปุ๋ยทั้งนั้นละปุ๋ยอินทรีย์นั่นแหละเพราะว่ามันเฮ็ดให้ดินร่วนซุยดีแล้วก็น้ำโดนเขียวโดนครับ
เอานี่เอา โอ้งามโดนเฉียวโดน
มันเราก็มันบ่แพ้บักทุเรียนน้ำ
บ่แพ้ทุเรียน
นั่นแหละ
ต้นนี้สามปีพี่น้องเบิ่งดูสามปีมันรักทันรักเป็นดอกจากเทียบ่น่านี่
เป็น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 แล้วครับที่เอาลูกอ่ะคือได้แล้วปีกายน่ะ
เนี่ย
ได้แล้วสี่โลกว่า
ต้นเนี่ย
นั่นแหละ
โอ
เอาไว้ชิมรสชาติรสชาติก็คือหวานกลมกลืนดีอยู่
้เบิ่งดู เอา แต่ว่าปีนี้สิปล่อยเบิดบ่นะปีนี้
ทีนี้ก็สิเอาไว้ถ้าน้อยใดมันสมบูรณ์แน่แล้วก็
อืม ครับ
เบิ่งต้นพันธุ์มันน้ำ
โอ้ปุ๋ยอินทรีย์
เบิ่งโครงสร้างต้นมันน้ำนั่นแหละ
ต้นนี้ใส่ใส่จากโลเนี่ยครับปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย
อันนี้ใส่สองโล
ใส่สองโล
นั่นแหละ ใส่สองโล
โดนบ่ครับเคยใส่เทียนหนึ่งอ่ะ
ก็เดือนหนึง
เดือนหนึ่งใส่เทียนหนึ่ง
เดือนหนึงใส่ตัวหนึงก็เบิ่ง
ต้นนี้ใส่สองโลพันหน้าพี่น้องแล้วว่า
เบิ่งสถานการณ์มันน้ำเบิ่งว่า
อืม
ใบมันเขียวบ่ใบมัน
ครับ
เตรียมยังปุ๋ย
ตอนนี้มีต้นทุเรียนในครอบครองจากต้นได้แล้วนี่
ประมาณเดี๋ยวนี้มันมันถ้ารวมเรื่องปลูก นั่นน้ำปลูกไม้น้ำก็สองร้อย
อ่าเรามีสองร้อยแล้วเด้อพี่น้อง
สองสองร้อย
แต่ว่าใหญ่อยู่ใส่แน่นอนน่ะเนาะพ่อนี่หลายรุ่นหลายขนาดติครับ
นั่นแหละ มีหลายขนาด
โอ้อันนี้เป็นรุ่นแรกวันทอสามปีเนี่ย
นั่นแหละเพราะว่าแม่นก็มันก็มาบ้านเนาะมาอยู่บ้านได้
อืม โอ้
สี่ปีเขา ได้สามปีเต็มไปแล้วนะ
โอ้ ก็เลยลงมือเฮ็ดเลย
นั่นแหละ
เอาครับเบิ้งรุ่นแรกแล้วไปเบิ้งรุ่นใหม่รุ่นหน้าบัดเนี่ยปะพาไปเบิ้งรุ่นใหม่นะครับบัดนี้ไปพี่น้องนำมาได้ครับบัดนี้เอาครับบัดนี้เข้ามาทางไหนเรามาเบิ้งรุ่นล่าสุดของเราพี่น้อง
นี่ นี่รุ่น
บรรยากาศเราก็ดีด้วยครับพวกหม่องที่พักเที่ยงเราอะหม่องนอนเว้นเราอะพี่น้อง <laughs> มีหมากแก้วมังกรมีเอียงหลายอย่างหลายแนวครับ อืม เฮ็ดผู้เดียวเลยตีนั่นเนี่ยโอ้เพียครับต้น
คนเดียวสวนเนี่ย
ต้นอันนี้ก็รุ่นแรกอยู่ อ่ามังกรก็เป็นดอกไส้ไล่ มีรายได้ตลอดว่าผลละหมากลากไม่ลายนี่ไหมนะ
เฮ็ดไปสามรุ่นแล้วนะ
ฮะ
ก่อนมังกรสุกไปสามรุ่นแล้ว
สุกไปสามรุ่นแล้ว
นั่นละนี่รุ่นที่สามเนี่ย
โอ้พวกครับเบื้องต้นนี่ก็งาม นี่ครับเป็นไฮไลท์อยากให้พี่น้องมาเบื้องต้นเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้ปลูกได้ปีนึงเต็มแล้ว
เนี่ยปลูกได้ปีนึงเนี่ย
มันถือกับดินบ้านเขาเพราะว่า
โอ้พี่น้องเบื้องต้นทุเรียนปีนึงครับ
มันมันเป็นไอ้ ทุเรียนมาจาก
โอ้
มาเลเซียต้นพันธุ์มันน่ะ
พันพันอย่างก็ครับเนี่ย
อันนี้มูซานคิง
มูซานคิง
นั่นแหละมูซานคิง
อ๋อพี่น้องต้นปีนึงไหมครับเบื้องด้วย
เราเรามันปลูกง่ายแล้วก็ไอ้บ่ต้องการน้ำมากมายนะ
อืม พันเนี่ย
นั่นแหละ แล้วก็ทน
เอาพี่น้อง
ทนแรงทนฝนน่ะ
พี่น้องฟังไว้เลยครับหมูซานคิงเด้อพี่น้อง
นั่นแหละผมว่ามันปลูกง่ายสำหรับไอ้
อืม
ไอ้ภูมิเฮาสำหรับดินทั้งเขาบ้านหายใจท้องเฮาเนี่ยแถวเนี่ย
ครับ ครับ
ผมสั่งมาปุ๋ยอยู่น่ะ
เอาที่ราบมันจะปลูกได้บ่ครับที่ต่ำๆจังบ้านผม
ผมคิดว่าที่ได้อยู่เพราะว่าถ้าพันเนี่ย
อืม ป๊าดปีหนึ่งแม่พี่น้องอีหยังมันคือใหญ่คักใหญ่เนี่ยตอนปลูกต้นซ้ำใดก็ครับเนี่ย
ถ้าพันเนี่ย นั่นแหละ เอาต้นจะคืบกวนๆนี่ละสามใบเพราะว่ามันนั่นละคืบกวนๆน่ะ
แต่คืบเนี่ย ว้าย
ต้นละสี่ร้อยผมซื้อมาครั้งแรกเพราะว่ามัน
อ่ารุ่นรุ่นนี้ปลูกจากต้นเนี่ยนะรุ่นเนี่ย
รุ่นนี้มันมันมีอยู่ต้นเดียว
ต้นเดียวเลยเนี่ย
เพราะว่ามันแพงบ่บ่กล้าซื้อหลายเพราะว่ามันต้นน้อยโพดมันซุ่มเสียงหลายนะมันเขาก็ได้สามใบนึงแม่เนาะ
โอ้ ครับ สามใบจากร้อยซื้อมา
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ก็เลยเอามาปลูกทดสอบเบิ่งว่าถ้ามันถ้ามันผ่านมันถือกับอากาศบ้านเฮา
อืม ครับ ครับ
ถือกับดินบ้านเฮามันปลูกง่ายก็สั่งขึ้นมาอีกแล้วนะ
บาทปีหนึ่งแม่พี่น้องผู้ใดปลูกได้คือเราบ่ครับปีหนึ่งเบิ่งรุ่นเนี่ย
สั่งมาอีกห้าสิบต้น
โอ้สร้างรุ่นนี้มาอีกแล้วห้าสิบต้นโอ
นั่นละพันพันมูซันชิงน่ะ
้ หมูซานคิงพี่น้อง ปาดปลูก
ผมว่ามันปลูกง่าย
ปลูกจังใดครับต้นเดียวมางามค่ะงามแน่แท้เอาเบิ่งเอาวิธีปลูกให้เพิ่นเบิ่งคร่าวๆเห็นไหนคนหลุมใหญ่บ่ครับ
ก็กวนบ่ใหญ่ได้ล่ะหลุมอ่ะ
คนซ้ำใด
หลุมก็ กวน บาทบุกจุกไปละสองบาท
เอาซ้ำนั่นน่ะ
นั่นละเท่านั้นแหละ
อันนี้คือสมเป็นเวิ้งใหญ่แท้สัน
เพราะว่า มันอันนั้นเด้เพราะว่าเขาเคลียร์ดินลงไปเด้บัด
โอ้เคลียร์ดินลงไปอีก
นั่นละแล้วก็กวนดอกเวลามันขยายขยายโคนเด้
ครับ
ขยายโคนเบิ้งผมผมผมปลูกไว้ไหมกับเบิ้งที่ดอนนั่นเด้เบิ้ง
โอ้เดี๋ยวครับเบื้องต้นนี่ก่อนโอ้หักเต็มเลยไหมครับพี่น้องหมดเลย
นั่นละ หากหากขึ้นเต็มแหละเพราะว่ามั้น
โอ สมพอมันงามไว้หรือว่ามันเป็นน้ำปุ๋ยเพิ่นดีเนาะพี่น้องปุ๋ยอินทรีย์นี่แม่
มันมันเดินดี
นี่ครับเพิ่งปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย
เม็ดดำๆละ
โอ้เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เด้อพี่น้อง
นั่นละ
ท่านผู้ใดสนใจปุ๋ยอินทรีย์ผมจะลงเบอร์โทรให้เราถามกันเองนะครับผมบ่รับโฆษณาครับ
ถ้าถ้าวิธีปลูกมันว่า
ครับ
วิธีปลูกผม
โอ้นี่ติปลูกไม้ล่าสุดตีหน้าไหนได้จากมือแล้วเนี่ย
นี่นี่เราโมโมปลูกไม่ล่าสุดอันนี้เด้
ใช่ปลูกได้จากมือแล้ว
ปลูกบ่ทันได้พอ สองอาทิตย์ดอก
โอ้นี่ครับ
กูอะไรถุงถุงก็ยังวางอยู่ตัวเนี่ย
ลงใหม่ๆครับบ่ทันพอสองอาทิตย์เลยเนี่ย
นี่เด้นี่เด้ นี่เด้ขุดขุดขุดบ่เลิกขุดบ่เลิกนี่
เนี่ยขุดซ้ำเนี่ย ใส่ครับโอ
เขาเขาจะไป้ฝังเลิกเขาฝังเลิกมันตายด้วย
โอ้นี่ครับเราต้องจงไว้อย่างเสียครับนี่
นั่นละ จงไว้ให้มันหายหายใจนะเนี่ย
อืม ขุดแค่สองบาทมักจกเนี่ยแต่ว่าเอาปุ๋ยอินทรีย์ห้องพื้นพร้อมเลยตีครับ
นั่นละขุดสองบาทบักจก เอาปุ๋ยเอาปุ๋ยอินทรีย์ของขึ้น
โอ้ปุ๋ยห้องพื้นเลยอู้พึ่งพี่น้องมึงหากเราดูป่ะ
นั่นละ ทีนี้มันยังขึ้นสูง
ครับ
คันเราเอา ถ้าปลูกไม่ไหมผู้ใดปลูกกระสร้างผมก็เคยปลูกคือกันมันตายคือกันเด้
ครับ
ถ้าเอาปลูกเราบ่บ่รู้จากไอ้ศึกษามันบ่ล่ะ
ครับ ครับ
เอาลงปั๊บเลยเสียขุดลงไปฝังลึกๆแล้วก็ดินกลบเลยมีเท่าใดตายเบิด
ครับ ตายเบิดเลย
นั่นละ
แต่ว่าแบบที่รอดเบิดเป็นบ่นะ
แบบที่ บ่ตายต้น
นี่พี่น้องการปลูกด้วยครับเกษตรกรมือใหม่กันผู้ใดรวมตัวเข้ามาเบิ่งคลิปผมเบิ่งพี่น้องนี่ เขาจิจงไว้จากประมาณนิ้วนึงเนาะหน้าเนาะ
ครับครับอุ้งมือหนึ่งอ่ะ
อืมนี่ครับ
อุ้งมือหนึ่งทุกต้น
ครับก้นกับบ่ได้ก้นไหล
นั่นละ
แล้วพวกปูนขอบปูนขาวได้ครับแต่ห้องใส่บ่
บ่บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่แล้วก็พวกไอ้
บ่ได้ใส่เลย
ไอ้ยาฆ่าพวกฆ่าหยังบ่บ่มี
บ่ใส่เลยใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ห้องนั่นบ่
บ่ อินทรีย์ห้องแล้วก็พอเลยจบเลย
อันนี้สองอาทิตย์มันแตกน้ำเจ้าเลยติครับเนี่ย
แตกแตกอยู่นี่พอเอามาลงแล้วมันก็แตกเลย
โอ้ โอ้ครับเบิ่งด้วย รุ่นล่าสุดนี่ได้จากต้นครับสองอาทิตย์เนี่ย
ได้
เบิ่งครับ
สามสิบสามสิบสี่ต้น
สามสิบสี่ต้นปลูกใช้ปลาข้าวโพดทั้งปลากล้วยเลยมั้นะ
นั่นแหละ ถึงปลาบักนัด
โอ้ปลูกให้กันหมดเลยครับเปิด
นั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวอีกปีหน้าก็เปลี่ยนสาวแล้ว
ครับ
ปีหน้ามันที่ซ้ำนี่เด้ซ้ำมือทันทิ้งเลย
อืม ครับเนี่ย
นั่นแหละถ้าได้ปีถ้าได้ฝนนึงอ่ะ
โอ้อันนี้พันธุ์ยังครับเนี่ย
อันนี้หมอนทอง
นี่หมอนท้องครับแต่ว่าหมูสันคิงตัวนั้นโอ้ของใจไรเนาะหน้าปีนึงเนาะ
หมอนทอง นั่นละ แม่น
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศที่เราก็จะเป็นลาดชันหมดเลยเด้อครับเนาะ
นั่นละ
น้ำนี้ครับเอาน้ำอย่างมะฮนเนี่ย
น้ำนี่เอามาจากน้ำแรงน้ำธรรมชาติ
แหล่งน้ำธรรมชาติเลย
มัน มันออกมันออกซับธรรมชาติ
โอ้เป็นน้ำซับพุอีกแล้วพี่น้อง
นั่นแหละ เขาเฮ็ดแบบกาลักน้ำซื้อท่อพีอีไปเดินน้ำมาเลยเถอะ
การลักน้ำ เดินมาเลย
นั่นละบ่ได้เสียค่าน้ำดอก
อืมเนี่ยครับเบิ่งพี่น้องครับ
ค่าไฟเขาก็บ่ได้เสียดอก
น้ำก็บ่ได้สูบยากไปดึงมาเลยพะนะพี่น้องมันอยู่เทิงสูงติ่ง
ถ้า ถ้ามันปลูกยาก ผมก็ที่ดูแลบ่ได้ดอกคนเดียว เพราะว่าสวนนี่ผมปลูกคนเดียวมาตลอด
ครับ โอ้เฮ็ดผู้เดียวมาเลย
นั่นล่ะรักษาบ่แม่นว่าแต่ทุเรียน
เป็นเป็นจากรุ่นแล้วน่าเนี่ยสามรุ่นติ
แม่น
ว่าครับเบิ่งดูพี่น้อง
บ่ว่าแต่ทุเรียนทุกต้นทุกอย่างน่ะผมปลูกผู้เดียวเบิด
อืม เราดูแลเองเบิดเลยครับเป็นสวนผลไม้ผสมผสานเลยพ่อ
นั่นล่ะ ถ้า ถ้าว่ามันปลูกยากผมคือที่รักษาบ่ไหวดอกคนเดียวทุเรียนเพราะว่าผมยังสั่งมาอีกอยู่
อืม เป็นสวน เขาสั่งมาอีก
ที่ปลูกไปเรื่อยๆ
เขาสั่งมูซานคิงมาปลูกแล้ววันใหญ่ไว้พี่น้องมูซานคิงเนี่ย
ดูแลไปเรื่อย นั่นละ
พี่น้องผู้ใดอยากปลูกง่ายๆกับปลูกพันธุ์มูซานคิงแม่นบ่นะ
แม่นตลาด
แต่ว่าก็แล้วแต่ดินฟ้าอากาศแล้วแต่ดินคือกันละเนาะครับเนาะ
ผมเอามาทดสอบเบิ่งหลายพันแล้วมูซันคิงเนี่ย
ครับ
มันถือกับอากาศอยู่ชัยภูมิกับทั้งบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อ ครับครับ
ถือถือกับดินบ้านเฮาพร้อม
เอาครับพี่น้องก็ลองหาเบิ่งด้วยครับมูซานคิง เอาเป็นว่าคลิปนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่งแบบคร่าวๆนี่แหละครับตามสไตล์ผมครับเน้นชมเสียส่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ได้ ความรู้แน่บ่ได้แน่ครับเพราะว่ามันมีปัญหาด้านเมมโทรศัพท์ครับมันเฮ็ดงานก็บ่ได้พี่น้อง รองบประมาณก่อนเด้อครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ